นะคร
สัวัสดีครับ
บสวัสดีครับ เดี๋ยว
อ้าว
<laughs> มองเห็นใช่ไหมคะท่านคณะกรรมการคะ
เห็นนะฮะ
<laughs> น้องตัวเล็กมากๆเลย คนเก่งครับ เดินไปด้านหน้านิดนึงครับ โอเค เดี๋ยวให้คนเก่งแนะนำตัวนะคะลูก
ตัวก่อน
แล้วก็นำเสนอได้เลยนะคะ พร้อมนะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ เรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผมเด็กชายนฤบดินทร์ ภูลสัง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2โรงเรียนอนุบาลหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ ทุกคราวค่ำค่ำเช้าเราเคี้ยวข้าว เป็นเรี่ยวแรงร้อยเรื่องราวก้าวต่อสู้ เพียงหนึ่งเม็ดเกิดพลังอันพร่างพรู ตระหนักรู้คุณค่าข้าวชาวนาไทย ปัจจุบันเกษตรกรเพาะปลูกข้าวโดยใช้ปุ๋ยเคมีที่มีราคาแพงทำให้ต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นอย่างมาก มีการใช้สารเคมียาฆ่าแมลงที่มีอันตรายส่งผลต่อสุขภาพของเกษตรกรผู้เพาะปลูก ตรวจพบสารพิษตกค้างใน ผลทางการเกษตร อันทำให้เกิดผลเสียต่อผู้เพาะปลูกและผู้บริโภค มีผลกระทบต่อสุขภาพและคุณภาพชีวิต อีกทั้งการเพาะปลูกข้าวไม่เป็นไปตามความต้องการของตลาดหรือโรงสี จึงทำให้เกษตรกรขายผลผลิตได้ในราคาที่ต่ำไม่เหมาะสม ดังนั้นหากมีการจัดหาเมล็ดพันธุ์ ควรคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวให้เหมาะสม เตรียมพื้นที่นาให้มีระดับเดียวกัน หว่านจุลินทรีย์แล้วไถกลบฟางข้าว หรือส่งเสริมให้เพาะปลูกตามความต้องการของตลาดชีวมวลชีวภาพ จุลินทรีย์เพื่อการเกษตร โดรนเพื่อการเกษตร รวมถึงพลังงานไฟฟ้าที่เป็นต้นทุนในการเพาะปลูกข้าว และส่งเสริมแบบต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำตามนโยบาย BCG โมเดล เป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิต ใช้ทรัพยากรคุ้มค่า หมุนเวียนกลับมาใช้และลดของเสียให้เหลือน้อยที่สุด ซึ่งจะทำให้เกษตรกรสามารถเพาะปลูกข้าวได้ในสภาวะต้นทุนที่ลดลง ปลอดสารพิษ ดีต่อสุขภาพ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และยังสามารถขายข้าวได้ในราคาที่ดี มีการรับซื้อข้าวรักโลกจากภาคีโรงสี เป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นอย่างยั่งยืน สิ้นยุคข้าวเจือปนมลพิษ ร่วมพิชิตแนวทางที่สร้างสรรค์ สร้างข้าวไทยให้ปลอดสารเพิ่มพูนพันธุ์ อินทรีย์เกษตรเต็มขั้นอย่างยั่งยืน ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือ
เย้มา
แนะนำตัวก่อนได้เลยนะคะลูก
แนะนำตัวหน่อย
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพและสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสิริยากรเสาหงษ์นักเรียนโรงเรียนบ้านตูมราชบุรณะ ตำบลทองหลาง อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ ยุวชนคนรุ่นใหม่กับข้าวไทยในอนาคตค่ะ
พร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้วจับเวลา
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ หากจะกล่าวถึงข้าวไทย ทุกท่านนึกถึงสิ่งใดเป็นอันดับแรกคะ แน่นอนค่ะว่าทุกคนต้องนึกถึงคนปลูกข้าว หรือชาวนา ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติ คำพูดเหล่านี้อาจจะดูสวยหรูนะคะ แต่ถ้ามองดูลึกๆแล้ว กลับแฝงไปด้วยปัญหา ทำไมข้าวไทยไร้ราคา ชาวนาถึงไม่ได้กำไร แล้วอนาคตของข้าวไทยจะเป็นเช่นไร อนาคตของชาวนาคนรุ่นใหม่ จะก้าวสู่วันพรุ่งนี้ไปในแนวทางไหน ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่ยุวชนคนไทยเด็กรุ่นใหม่ ต้องร่วมกันมองอนาคต และกำหนดเส้นทางของข้าวไทยไปด้วยกันค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ก่อนอื่นคงต้องยอมรับว่าในยุคสมัยที่เปลี่ยนไป เมื่อวัฒนธรรมไทยถูกตะวันตกกลืนกิน ส่งผลให้วิถีชีวิตความเป็นไทย อยู่แบบไทย เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ค่อยๆลดความสำคัญลง เด็กรุ่นใหม่เช่นดิฉัน จึงมองเห็นว่า เราควรอนุรักษ์ข้าวไทย เพื่อเป็นการย้ำจุดยืน ฟื้นฟูรักษาที่จะต้องหวงแหนข้าวไทย ให้คงความสำคัญต่อไปในอนาคต ดังกระแสพระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในปีพุทธศักราช 2536 ความว่า ข้าวต้องปลูก เพราะอีก 20 ปี ประชากรอาจจะ 80 ล้านคน ข้าวจะไม่พอ ถ้าลดการปลูกข้าวลงไปเรื่อยๆ ข้าวจะไม่พอ เราจะต้องซื้อข้าวจากต่างประเทศ เรื่องอะไร ประชาชนคนไทยไม่ยอม คนไทยนี้ต้องมีข้าว ถึงแม้ข้าวที่ปลูกในเมืองไทย จะสู้ข้าวที่ปลูกในต่างประเทศไม่ได้ เราก็ต้องปลูก และดิฉันก็เชื่อเสมอว่า ยุวชนคนไทย เด็กรุ่นใหม่ ผู้ซึ่งเป็นความหวังของผู้ใหญ่ในอนาคต จะใช้ความรู้ความสามารถที่ได้เล่าเรียนมานั้น สร้างสังคมเกษตรกรรมที่อุดมสมบูรณ์ ให้ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ส่งเสริมและพัฒนาข้าวไทย ให้เป็นข้าวชั้นนำตลาดโลกให้ได้ ข้าวที่ดีต้องเป็นข้าวไทย คุณภาพคัดสรรหอมถูกใจ ข้าวไทยส่งออกทั่วโลก ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ขอเสียงปรบมือค่ะ
หมายเลขตรงกลางเลยลูก
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวให้กับท่านคณะกรรมการได้รู้จักก่อนเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงจิดาภาฉายพิมาย นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนมารีวิทยา จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ จับเวลา
กราบเรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการที่เคารพ และสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน เด็กหญิงจิดาภาฉายพิมาย นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนมารีวิทยา จังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันนี้ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ ยุวชนคนรุ่นใหม่กับข้าวไทยในอนาคตในวันนี้ค่ะ ข้าวทุกคำกล้ำเข้มเต็มคุณค่า ท้องทุ่งนาอารามงามจับจิต ราคาข้าวหนาวใจไปทั่วทิศ ปัญหาเศรษฐกิจวิกฤตใจ ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ จากบทกลอนข้างต้นของคุณจิรากรบางประกง ที่ดิฉันได้กล่าวไปนั้น ได้แสดงให้เห็นว่า ข้าวไทยถึงแม้จะเป็นสินค้าลำดับต้นๆในการส่งออกของประเทศไทยก็ตาม แต่ราคาข้าวที่ถูกลง รวมไปถึงภัยธรรมชาติ ทั้งฝนทิ้งช่วง ภาวะแห้งแล้ง ยิ่งทำให้เกษตรกรไทยเริ่มท้อแท้ หันมาพึ่งสารเคมี ในฐานะดิฉันคือยุวชนคนรุ่นใหม่ ดิฉันคิดว่าเราควรจัดพื้นที่การเรียนรู้ให้เด็ก ได้เรียนรู้รวมกับเกษตรกรที่มีพื้นที่ในการเพาะปลูก ไม่ว่าจะเป็นการดำนา ปลูกข้าว สีข้าว เกี่ยวข้าว หรือแยกข้าว เพื่อให้เด็กรุ่นใหม่ ได้เรียนรู้ รู้คุณค่า และเป็นการสร้างรายได้ให้เกษตรกรอีกหนทางหนึ่งด้วยค่ะ และในเมื่อข้าวไทยเป็นอาหารหลักของคนไทย โดยเฉพาะข้าวขาว เพราะนุ่มและอร่อยกว่าข้าวแบบอื่นๆ ซึ่งมีประโยชน์ทางโภชนาการน้อยกว่าข้าวกล้อง หรือข้าวซ้อมมือ ซึ่งเป็นข้าวที่ยังไม่ผ่านการขัดสี ถึงจะอร่อยน้อยกว่า แต่มีประโยชน์ทางโภชนาการมากกว่าค่ะ และประโยชน์ของข้าวไทยมีดังนี้ 1. ให้พลังงาน ข้าวเป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตที่สำคัญ ในข้าวขาวมีปริมาณคาร์โบไฮเดรตสูงถึง 71-77% ถึงแม้จะถูกผ่านการขัดสีออกไปเยอะแล้วก็ตาม 2. เสริมสร้างกล้ามเนื้อ ในข้าวมีกรดอะมิโนอยู่ด้วย ซึ่งมีประโยชน์ต่อการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ 3. ป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตัน และโรคมะเร็งต่างๆ ในข้าวหอมนิล ซึ่งเป็นข้าวที่มีสีดำหรือสีม่วงเข้ม มีแอนโทไซยานินสูง ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และยังมีธาตุเหล็กที่ร่างกายสามารถดูดซึมได้ทันที 4. ป้องกันโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบขับถ่าย ในข้าวมีไฟเบอร์สูง จึงจะช่วยป้องกันโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบขับถ่าย 5. อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่บำรุงผิวพรรณและชะลอความแก่ เช่น วิตามิน B1 วิตามิน B2 แคลเซียม โฟเลต ธาตุเหล็ก และฟอสฟอรัส 6. ควบคุมความดันโลหิต ในข้าวมีปริมาณโซเดียมต่ำ จึงเหมาะที่จะเป็นอาหารของผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง 7. ป้องกันโรคต้อกระจก ในข้าวมีลูทีนอยู่มาก จึงจะช่วยบำรุงและรักษาสายตาค่ะ ทุกท่านคะ การต่อยอดด้วยการใช้สื่อเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็น IG Facebook TikTok ในการประชาสัมพันธ์ว่ากิจกรรมนี้จัดขึ้นที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร ในรูปแบบที่เด็กๆสนใจ เช่น การ์ตูน เกมหรรษา ก็จะทำให้เด็กๆ อยากมา อยากไป และอยากเรียนรู้มากยิ่งขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอฝากข้อคิดไว้ดังนี้ค่ะ ยุวชนคนรุ่นใหม่ คือผู้พร้อมเรียนรู้เสมอ ข้าวไทยคืออาหารหลักของคนไทย ที่อุดมไปด้วยวิตามิน และธาตุและให้พลังงาน สื่อออนไลน์คือสื่อที่ทำให้เราใกล้กันยิ่งขึ้นค่ะ New generation are ready to make Thai life will know around the world. ยุวชนคนรุ่นใหม่พร้อมพาข้าวไทยดังไกลไปทั่วโลก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กหญิงจิดาภาฉายพิมายนะคะ